สวัสดีครับ ในคาบที่แล้วเราทราบกันแล้วนะครับ ว่าแต่ละมุมมีลักษณะอย่างไร แล้วน้องๆสงสัยไหมครับ ว่ามุมที่เราเห็นเราจะทราบได้อย่างไร ว่ามีขนาดกี่องศา ถ้าเราอยากทราบว่ามุมที่เราเห็นนั้นมีขนาดกี่องศา เราต้องทำการวัดขนาดของมุมครับ การวัดขนาดของมุมต้องใช้เครื่องมือสำหรับวัดขนาดของมุมโดยเฉพาะ นั่นคือไม้โปรแทรกเตอร์ ในที่นี้จะกล่าวถึงเครื่องมือที่ใช้ในการวัด 2 ชนิดคือ 1. ไม้โปรแทรกเตอร์ชนิดครึ่งวงกลม และ 2. ไม้โปรแทรกเตอร์ชนิดสี่เหลี่ยมผืนผ้าครับ ไม้โปรแทรกเตอร์แบ่งเป็น 180 ช่องเล็ก 1 ช่องเล็กบอกขนาดของมุม 1 องศา ก่อนที่เราจะไปเรียนการวัดขนาดของมุม เรามาเรียนส่วนประกอบของไม้โปรแทรกเตอร์กันก่อนนะครับ ไม้โปรแทรกเตอร์ชนิดครึ่งวงกลมจะประกอบด้วย จุดกึ่งกลางเส้น0องศา และเส้นบอกองศาครับ ส่วนไม้โปรแทรกเตอร์แบบสี่เหลี่ยมผืนผ้าจะประกอบด้วย จุดกึ่งกลาง จุดเริ่มต้นของการวัด และเส้นบอกองศาครับ แล้วน้องๆทราบไหมครับ ว่าหน่วยการวัดขนาดของมุมที่เรียกว่าองศานั้น สามารถเขียนแทนด้วยสัญลักษณ์วงกลมเหนือตัวเลข ลักษณะแบบนี้ครับ 90 องศา เขียนแทนด้วยสัญลักษณ์ 90 องศาครับ ต่อไปพี่มุมจะมาสอนน้องๆวัดขนาดของมุมนะครับ วิธีวัดขนาดของมุมคือ 1. ให้จุดกึ่งกลางของไม้โปรแทรกเตอร์ทับตรงจุดยอดมุมของมุมที่จะวัด 2. ให้เส้นศูนย์องศาของโปรแทรกเตอร์ทาบไปบนแขนข้างหนึ่งของมุม และ 3. อ่านขนาดของมุม เริ่มจากศูนย์องศาด้านที่ทาบบนแขนของมุม ไปจนถึงแขนอีกข้างหนึ่ง ก็จะได้ขนาดของมุมที่ต้องการวัดครับ ต่อไปเราจะมาวัดขนาดของมุมโดยใช้ไม้โปรแทรกเตอร์ชนิดครึ่งวงกลมกันครับ ให้วางไม้โปรแทรกเตอร์โดยจุดกึ่งกลางของไม้โปรแทรกเตอร์ทับตรงจุดยอดมุมที่จะวัด คือจุด D ให้เส้นศูนย์องศาทางด้านขวาของไม้โปรแทรกเตอร์ทาบไปบนแขนของมุมคือ รังสี DE แล้วอ่านขนาดของมุมจากศูนย์ไปจนถึงแขนของมุมอีกข้าง นั่นก็คือรังสี DC ก็จะได้ขนาดของมุมที่ต้องการวัดครับ ซึ่งมุม CDE เราวัดขนาดของมุมได้ 35 องศาครับ ถ้าเราลองใช้ไม้โปรแทรกเตอร์ชนิดสี่เหลี่ยมผืนผ้ามาวัดจะได้ขนาดเท่ากันไหมนะ เราลองมาวัดไปพร้อมๆกันนะครับ ให้วางไม้โปรแทรกเตอร์โดยจุดกึ่งกลางของไม้โปรแทรกเตอร์ทับตรงจุดยอดมุมที่จะวัด คือจุด D ให้จุดเริ่มต้นของการวัดทางด้านขวาทาบไปบนแขนของมุมคือรังสี DE แล้วอ่านขนาดของมุมจากศูนย์ไปจนถึงแขนของมุมอีกข้าง นั่นก็คือรังสี DC ก็จะได้ขนาดของมุมที่ต้องการวัดครับ ซึ่งมุม CDE ที่เราใช้ไม้โปรแทรกเตอร์ชนิดสี่เหลี่ยมผืนผ้า ก็วัดขนาดของมุมได้ 35 องศาเช่นกันครับ เรามาวัดขนาดของมุมกันอีกมุมนะครับ คือมุม OPQ ครับ เราลองใช้ไม้โปรแทรกเตอร์ชนิดครึ่งวงกลมก่อนนะครับ วางไม้โปรแทรกเตอร์โดยจุดกึ่งกลางของไม้โปรแทรกเตอร์ทับตรงจุดยอดมุมที่จะวัด โดยให้เส้น0องศาทางด้านซ้ายของไม้โปรแทรกเตอร์ทาบไปบนแขนของมุม แล้วอ่านขนาดของมุมจากศูนย์ไปจนถึงแขนของมุมอีกข้าง จากรูปเราอ่านขนาดของมุม OPQ จากไม้โปรแทรกเตอร์ได้ 110 องศาครับ ต่อไปเราลองใช้ไม้โปรแทรกเตอร์ชนิดสี่เหลี่ยมผืนผ้ามาวัดกันนะครับ วางไม้โปรแทรกเตอร์โดยจุดกึ่งกลางของไม้โปรแทรกเตอร์ทับตรงจุดยอดมุมที่จะวัด แล้วให้จุดเริ่มต้นของการวัดทางด้านซ้ายทาบไปบนแขนของมุม แล้วอ่านขนาดของมุมจากศูนย์ไปจนถึงแขนของมุมอีกข้าง จะได้ขนาดของมุมที่ต้องการวัดครับ ซึ่งเราอ่านขนาดของมุม OPQ จากไม้โปรแทรกเตอร์ชนิดสี่เหลี่ยมผืนผ้าได้ 110 องศา เช่นกันครับ ถ้าน้องๆไปเจอมุมที่แขนของมุมสั้น สามารถต่อแขนของมุมออกไป เพื่อให้วัดและอ่านขนาดของมุมได้สะดวกขึ้นครับ ซึ่งการต่อแขนของมุมไม่ทำให้ขนาดของมุมเปลี่ยนแปลงครับ